เฮ้ย โอ้ยคุณได้มาเห็นช็อตเด็ดพอดีเลยเนี่ยเป็นไงครับซีฮอค
นี่มันซีฮอคห้าร้อย
ซีฮอคห้าร้อยครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์พิฆาตของ
กองทัพเรือ
กองทัพเรือนะครับตัวนี้ครับ
โอ้ เหมือนกล่องเฮดวันนะครับ
ใช่ครับกล่องเคบาร์เนี่ยครับ
ว้าว
นิ่งก็ล่ะ
มันนิ่งยังเลย
แล้วยังมีแมงอะไรบินตามเราอยู่วะเนี่ยแมงอะไรวะ
<laughs>
เฮ้ยอย่าดูฉันเข้าไปเลย
โอ้ยสวยจังเลย
อย่าดูฉันเข้าไปก็พอแล้วอันนี้เรากำลังบินผ่านชายป่านะครับ
ช้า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 
ชายป่าของเทือกเทือกเขาบรรทัดครับ
ฟับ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 ตัดต้นไม้ด้วย
ช้าช้าขอกล้องหน่อยโอ้โหรีบไปไหนวะ
อะไรวะ
ช้าช้าดิเออช้าช้า
โอ้โห ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วครับ
นี่มันเครื่องตัดหญ้าหรือว่าฮอลิคอปเตอร์
เครื่องตัดหญ้าครับ
เหมือนหญ้าสูงไปนะ สี่เบสได้มั้งเนี่ย
มีเลยครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ให้อาจารย์หน่องมีงานทำหน่อยไปเช็ดเบรก
มันนิ่งยังเลยวะ
สวยครับ อันนี้เรากำลังจะซุ่มโจมตีนะครับ เรากำลังจะซุ่มลงในแนวหลังต้นไม้ครับ
นั่นมันฮอหรือว่าแมวครับแอบหลังพุ่มไม้ด้วย
นี่ครับแอบอยู่นะครับแอบอยู่ครับ นี่ครับแอบอยู่ครับ ต่อไปเราจะทำการโขบขึ้นมาครับ
เฮ้ย ใครเซตเนี่ยลำนี้
ผมสิครับ
คืออาจารย์ต้น
ใช่แล้วครับ
สนามหลวงสอง
ถูกต้องครับที่นี่ที่เดียว
ลำใหญ่กว่านี้รับเซตไหมอาจารย์
รับทุกไซส์เลยครับ
โอ้โหไซส์ห้าสองรับไหม
ห้าสองไซส์ไหนนะครับ
เออ
เอ้ย
อาจารย์งง
แปลกๆนะเนี่ย
หยอกหยอกหยอก อาจารย์ต้น สนามสูงสอง
สามหลวงสองครับ
เออสนามหลวงสองโอ้ยเบรก
อันนี้เราจะทำการจอดนะครับ
โอ้ลงแบบโน้ตอินด้วยเหรออาจารย์
ใช่แล้ว เฮ้ย
มันวิ่งได้ด้วย
มันวิ่งได้เพราะมันมีล้อครับ
เฮ้ย
โอเคครับสุดยอดมากครับลำนี้บินนิ่งเสถียรเสถียรมาก
เสียงเบสวู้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 ครับ ดูการทำสี ใส่สติ๊กเกอร์
มีงานสติกเกอร์นะ นี่เจ้าของร้านสติกเกอร์นะ แม่แปะเต็มลำเลย
อ๋อนี่เจ้าของร้าน เจ้าของฮอ
เจ้าของฮอด้วยเป็นเจ้าของร้านสติกเกอร์ด้วย
ขอดู cockpit หน่อยครับ
อ่านี่อันนี้ cockpit เป็นแบบว่า
โอ้โห อันนี้มันของจริงชัดๆเลยถอดแบบมาเลย
ใช่แล้ว
อันนี้บินระบบ auto ไม่มีนักบิน
นะ
ใช่ไหมนักบินมีไหมในนี้
ใช่แล้วนักบินยังไม่มีครับ
อืม
ยังมาไม่ถึง
อ๋อ เนี่ย
ดูดิ
โอ้ย
ยอดอ่ะ
สวยจังเลย
ติ๊กกุ้งสติ๊กเกอร์ ดูจานนี่ผมเอาหญ้าไปฝากด้วยนะเขียวเลยนะ
ดูดิ
นะ
อ่าฮะ
ให้มีงานเช็ด
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาสามดีมาดีกว่า
หอมหอมมาโดดสักตัวดิ
อืมสุดยอดเลยอะ
อะไรถามดีเหรอ
เออ
โอ้โหอยากไม่เคยได้บินเลยอ่ะ
ลำนี้เท่าไหร่ครับงบนี้ กี่หมื่นไม่สุด
ดู
ลำนี้กี่หมื่นนะ
ลำนี้เหรอไอตัวสเกลอ่ะน่าจะประมาณหมื่นปลายๆมั้งกัน ตัวเพราะเกลเปล่านะ
เออยังไม่ยังไม่รวมไส้ในมันนะ
อืม เป็นเสร็จน่ามีสามหมื่นกว่านะ
สามหมื่น
สามหมื่นกว่า ตอนนี้มันไส้ในเป็นชิ้นเล็กห้าร้อย ตอนนั้นไส้ในซื้อมาเท่าไหร่วะกัน
อืม
เกือบสองหมื่นได้นะ
ใช่
เออเกือบสองหมื่น
อืม
ก็เป็นเสร็จสามหมื่นกว่าเลย
ไส้ในของตัวใหม่เลยเหรอ
ใหม่ป่ะ
มือหนึ่งเลยเหรอ
ไส้เหรอ
เออตัวไส้ในมันอ่ะ
เออ
เออ
มือสองอ่ะ มันมี servo มาด้วยป่ะ
ใช่
น่าจะใช่นะ เออได้ซื้อมือสองมาน่าจะหมื่น
ซื้อตั้งหาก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 
เหรอ
อืม โอ้โหสวยจริงๆสี่เบรก
ก่อนนี้จะติด เอช วันอยู่นะ
เอาออก
อ๋อ
เหมือนผมเลย บินไม่สวย
แต่ เอช วันมันบินไม่สวยจริงอ่ะ
อืม
มันยึกยักยึกยักอะมันช่วยเกิน
ใช่
สุดยอดโอเคลำนี้บินไม่สวยครับ